ฮัลโหล มาโช กลับมาแล้ว สวัสดีครับน้องๆ ฮัลโหลมาโชมาชวนน้องๆทุกคนสนุกกับกีฬามวยไทยอีกครั้งแล้ว มวยไทยเป็นการออกกำลังที่ช่วยสร้างเสริมสมรรถภาพทางกาย สามารถนำไปใช้ป้องกันตัวในชีวิตประจำวันได้และเป็นการอนุรักษ์ศิลปะการต่อสู้ของไทยอีกด้วยนะน้องๆ ถ้าอย่างนั้นเรามาเรียนรู้เรื่องการเคลื่อนไหวของมวยไทยกันเลย ฮัลโหลมาโชจะบอกให้ว่าอย่างแรกก็คือการตั้งท่า หรือที่เรียกว่าท่าตั้งการ์ดไงครับน้องๆ ท่านี้ทำได้โดยต้องวางเท้าหน้าที่ไม่ถนัดไว้ด้านหน้าและเท้าหลังต้องวางเฉียงกับเท้าหน้า มือซ้ายต้องยกขึ้นสูงระดับหางคิ้ว กำปั้นต้องเฉียงมาทางขวาเล็กน้อยส่วนศอกต้องเฉียงซ้ายเล็กน้อยด้วยนะน้องๆไหล่ด้านซ้ายต้องยกขึ้นส่วนมือขวายกขึ้นปิดเหนือคางศอกไม่กาง โอ้ที่สำคัญก็คือลำตัวเหยียดตรงและต้องจ้องคู่ต่อสู้ ท่าต่อมาก็คือการรุก ฮัลโหลมาโชจะบอกให้ว่าต้องยกเข่าเท้าหน้าขึ้นแล้วก้าวไปข้างหน้าจากนั้นก็ลากเท้าหลังตาม ต้องรักษาระยะการวางเท้าให้คงที่เหมือนการตั้งท่าด้วยนะน้องๆและการเคลื่อนไหวที่สำคัญอีกท่าก็คือการถอย โอ้ไม่ยากเลยน้องๆก็ยกเข่าเท้าหน้าขึ้นถอยหลังกลับท่าเดิม นั่นก็คือถอยหลังไปก่อนแล้วลากเท้าหน้าตาม ฮ่าฮ่าฮ่ารู้การเคลื่อนไหวของมวยไทยไปแล้วน้องๆไม่รู้การใช้ขาเป็นอาวุธของมวยไทยได้ยังไงกัน อย่างแรกก็คือการถีบต้องยกเท้าข้างที่จะถีบขึ้นสูงงอเข่าแล้วใช้ฝ่าเท้าถีบไปยังเป้าหมายแบบในรูปเลยไงล่ะ ต่อมาก็คือการเตะเฉียงก็ต้องเตะโดยใช้สันหน้าแข้งหรือหลังเท้า ต้องเตะเฉียงจากข้างล่างขึ้นข้างบนนั่นก็คือตั้งแต่ชายโครงขึ้นไปที่ต้นแขนหน้าและต้นคออีกท่าก็คือการตีเข่าตรงโอ้ท่าทางจะเจ็บนั่นเนี่ยน้องๆท่านี้ก็ต้องโหนหรือดึงคอคู่ต่อสู้ลงมากระแทกเข่าขึ้นให้ถูกคู่ต่อสู้ ถ้าโหนคู่ต่อสู้ลงมาทางขวาก็ใช้เข่าขวาตีแต่ถ้าโหนมาทางซ้ายก็ต้องใช้เข่าซ้ายตีนะครับ เป้าหมายก็คือ บริเวณหน้าอกลิ้นปี่ปลายคางและใบหน้านั่นเอง ฮัลโลมาโชจะบอกวิธีการใช้แขนเป็นอาวุธในมวยไทยแล้วนะ ดูนี่สิน้องๆ นี่ก็คือการออกหมัดตรง ต้องเริ่มจากท่าตั้งการ์ดนะครับ แล้วก็กดข้อมือให้หมัดต่ำลงเล็กน้อย พุ่งหมัดไปข้างหน้า โอ้ ให้หมัดเหยียดตรงจากไหล่ด้วยนะครับ แต่ต้องชกด้วยสันหมัด แล้วดึงมือกลับท่าเดิมนะครับ ตอนออกหมัดตรงเนี่ย มืออีกข้างต้องตั้งการ์ดป้องกันหน้าไว้ด้วยนะน้องๆ ท่าต่อมาฮัลโลมาโชว่าท่าชกแบบนี้แรงนั้นเนี่ย ก็ท่าการชกหมัดสวิง หรือหมัดเหวี่ยงไงล่ะน้องๆ เริ่มจากก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า ทางขวามือ พอเท้าขวาลงถึงพื้น ก็ชกสวิงทันทีเลย ท่านี้ต้องให้สันหมัดถูกคู่ต่อสู้ ตอนชกการ์ดขวาต้องอยู่หน้านะครับ น้องๆครับ การชกหมัดสวิงซ้ายก็ทำแบบนี้ แต่สลับจากด้านขวาเป็นซ้ายนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่ามาถึงท่าสุดท้ายกันแล้วน้องๆ ท่านี้ก็คือการใช้ศอก ต้องงอแขน แล้วออกแรงเหวี่ยงจากหัวไหล่ให้บริเวณข้อศอกพุ่งเข้าหาคู่ต่อสู้ ฮัลโลมาโชว่าศิลปะการป้องกันตัวของมวยไทยเนี่ยเยี่ยมไปเลย แต่ตอนนี้ฮัลโลมาโชต้องขอตัวไปดูมวยไทยแล้วนะน้องๆ อ้อที่บอกไป น้องๆจะลองฝึกดูก็ได้นะ สวัสดีครับ